มาไปยังยังถ่ายคลิปเอยสิเออไปนี่พี่น้องวันี้กมาแต่เสาร์เลยสิเอามาหาอันหยาห้างเพื่อนงูแดนแต่ได้เจอหลาก็้เขาพี่เมลวฟังเบื้องต้นไปพี่น้องไปที่ท่าเาือต่อไอไวดโอ้กอนมิดพี่น้องโทรศัพท์มันความจำ เต็มแล้หลบใจก็คือเก่านะสมุติว่ามันตัดไปเห็นข้อโทยเข้าไปน้ำเร็วๆบรด้รัมดาคิดแต่ละคิดอาจิบรายรัมดาอันนี้แต่ละคิดแล้วเวลาสิคิดก็แต่ว่ามันโทรศัพท์มันเต็มมันมักตัดเองรีวิวทางออกหน้าให้เชิญใจฉัมาหยิ่มเบอคุณคำนวดตัวนี้เนี่ยนวดนว นี่คือเส้นทางสายหลักช่วยกับอุ้ยนะเนี่ยมุกเกนี่ lan kipai teh nyal tuang ko Ghế đâu vào để hẹo Mẹ phía không Mẹ không nghe đẹp Mẹ phía không nghe tít hả, เตรีมเลยนี pin, ่มันเป็นมันเป็นโอเปนอเป็นองไะออ้ปไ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 ปปไปไปไปปไปปปปไป bây khòt đã tha ang lè hẹ chói <laughs> bái hẹ

เยบ,บเยตตตตสบายในพี่น้องก็เลยถวมหลบอย่นี้เพื่อตอมเพื่อการทุกคนมาจะติน้นผู้ติมข้า,าเเพื่อกรไรข้านีแน่ผมกเอาปนไมค์ี่น่าไะคใายครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Để không bỏ lỡ những video hấp เครื่องแกงเป้นหอยและทีรษะตัวตัวไอเ่น่าที้เอาโลโบ่าพี่น้องร้าสอบหนึ่งสอบทางใต้อที่สองก็ได้พี่น้อง้ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดตะดิงกดซับสไคร์หน่อยนะใส่ Chưa có tốt gì đâu Người này cứ gì có thua mà là tình ông đẹp thôi เป็นตีสิทำไมออาอะไรวะบวดเพื่อนมีายบี้เนาะนี่เนาะใชได้หรเมื่อพอครับพอครับทำได้มาได้หายางแล้วลูกอะพาขั้นโมกแงี้กันเลย เป็นชางตะเกียบกันกระสอบเป็านทอดังงนธรรมดาทอยดังสิทันสาวไฟฟ้านั่นหนูหนเอ้ยไม่แหงไมอยากหน้าโต๊ะ เป็นเกียรติแห่งญาติแต่สอบปากรักไว้เนาะบ่ได้ปากซิ่งน้ําไผเนาะถ้าตัวกะยิยางไว <laughs> มันก็อย่างด้วยนะเดี๋ยวนด้บ้านอันนี้เพื่อสีบรักพี่น้องทาย,ยู่บ้านนาพ้นที่เป็นนศีษทานาแดงสัจบจบายในปอยงานท้านังดีงดกลัววะเนี่ยเอาอี่บ้า

ลากรถแล้วมาละลายขบวนกระถ่ายแล้วขวบหนูโอ้หลายลายผู้ แค่ไหนแต่ไหนแ <c oughs> ตอนนี้นางเือลายปวดขี้นะคะ <c oughs> năm đấy nha. phi đồng đấy phi đồng mà anh đi cái gì khó tiêu kỳ về tiền thấy là mười là bao nhiêu nào họ bye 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 đi